ให้แบงค์พูดวันนี้การเป็น
ครับสวัสดีครับ
รับบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อสื่อมวลชน
สื่อมวลชน
ทุกคนนะครับที่ได้สละเวลามาร่วมงานนะครับ
ครับ
เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของลอตเตอรี่พลัสนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ อยากถูกหวย อยากรวยต้องลอตเตอรี่พลัสนะครับ
ตัดสินใจอยู่นานไหมครับในการที่มารับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับที่นี่ครับ
อ่าไม่นานครับ เพราะว่าแบงค์เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับของลอตเตอรี่พลัสอยู่แล้วนะครับ
เออ ขอ เออเป็น
ก็อย่างที่รู้ๆว่ารางวัลใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ลอตเตอรี่พลัส
ใช่
ใช่เพราะเราก็สาย
แบ่งไปให้พี่เลยวันเนี้ย <laughs>
สายตัวเลขสายวนวนเวียนเวียนอยู่กับชีวิตศรรามตลอดเวลา
ความในใจ
เอ๊ะจริงๆเราก็ไม่ใช่สายตัวเลขสักเท่าไหร่นะ
เออ
แต่เราก็เป็นผู้ให้ตลอดเลยนะครับแบบว่าเป็นการแบบว่าให้เขาคิดเลขกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ ผู้ให้ตลอด
ใช่ใช่ครับ ก็แบบว่ามีให้โชคแฟนคลับบ้างครับ
ใช่
เรื่อยๆครับ
จริงๆมันหนักใจมาด้วยความที่เราเป็นพรีเซนเตอร์แต่เราก็ต้องให้โชคเพื่อที่จะให้มันถูก
เออ
คือบอกตามตรงครับ เป็นพรีเซนเตอร์ก็เราก็อยากถูกเหมือนกันครับ
เอ อ
คือแม้ว่าเราจะเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เพราะเราก็เสี่ยงเส
อ่า
เพี่ราะเราก็
ยงเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือไม่ผิดกฎใช่ไหมถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
ไม่
ซื้อด้วย
อุดหนุนเอง
ไม่ผิดกฎครับ
ครับ
ไม่ผิดกฎไม่
เออ
เป็นยังไงบ้างครับแบงค์ได้มาร่วมงานกับพี่น็อตครั้งนี้ที่
ผิดกฎครับ โอ้พี่น็อตใจดีมาก สปอร์ตมากครับ พี่น็อตคือ แล้วก็เพิ่งได้รู้ว่าพี่น็อตเป็นแฟนคลับด้วย
อ่าใช่
นะครับ อย่างนี้ก็ยิ่งแบบว่าเรายิ่งรู้สึกมีความสุขในการได้ร่วมงานกับทางลอตเตอรี่พลัส
ค่ะ
ครับเรื่องนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ใหญ่
นี่แหละครับ นี่คือเซอร์ไพรส์ใหญ่
เออ
เอ
ของวันนี้
เลิศเก
อ
ครับ
ิน
และเซอร์ไพรส์ใหญ่ของแม่คือหมายถึงว่าแฟนคลับทุกคนอ่ะถูกหวยกันหมดทุกคนเลย
โอ้
มีคนถูกรางวัลที่ห้าด้วย
ใช่
นี
แต่ว่าพี่ไม่ถูกไง
่
น่าสิ
เอา ในใจแล้ว จริงๆจริงๆเราอยากมีจะมีแนะนำแนวทางให้กับคนที่ชอบเสี่ยงทาง
เออ
เสี่ยง
นี้ไหม
ไม่ใช่ที่
โชค
หรือไง
แบบชอบคิดคำนวณตัวเลขใน
ไหม
เออแนะนำไหมหรือว่ายังไง
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก เขาไม่ให้เขาไม่ให้พูดตรงๆเขา
อ่า
ให้พูดตรงออก
ในการแบบว่าคิดคำนวณหรือว่าเลือกหยิบตัวเลข
เออ ชอบคิด
ใช
ใช่ไหมครับเอามา
เลขใช
่
ลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
่
ก็ อย่างแรกเลยครับ เราต้องเชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองครับ
อ่า
ครับ เราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามีเซนส์หรือว่าเรามีโชคกับทางนี้ไหม
เออ
นะครับ อย่างบางคนนี่ก็เฮ้ยไม่มีโชคกับทางนี้เลยจริง ๆ
อ่า
เราก็อย่าฝืนให้มันเจ็บเลยครับ
เดี๋ยว <laughs>
สำหรับแบงค์เวลาแบบจะได้เขาเรียกว่าเลขอะไรเงี้ยแบงค์มาจากการฝันหรือไปไหว้อะไรอย่างงี้
สิ่งรอบตัวใด
สำหรับตัวแบงค์เองครับใส่
จริงครับ ก็ทะเบียนรถ
ๆอ่า
อ๋อ
เราจะไปไหนเราต้องดูทะเบียนรถไว้ก่อนนะฮะแล้วก็อาจจะมีจุดธูปจุดอะไร
เออ
เออ
หรือเป็นอ่าเรา ยอดเงินทำบุญอ่าลงท้ายเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เออ
ก็ว่ากัน
อ่า
ครับ
ไป
งวดที่จะถึงมีเลข
ทำบุญ
อย่างวันนี้เลขอะไร
ในใจ
ทำบุญหรือยัง
จ้าวันนี้ทะเบียนรถเลขอะไร
งวดที่จะถึงมีเลขในใจยังแบงค์
เมื่อกี้บอกไปแล้วปะ
งวดที่จะถึงเหรอฮะเลขในใจเมื่อกี้บอกไปแล้วมีเลขเก้ากับเลขหก
อ๋อ
จะเคลื่อนไหมจ๊ะ
อาจจะเบิ้ลก็ได้อาจจะเป็นเก้าเก้าหรือว่าหก
โอ
จะเคลื่อนไหม้จ๊ะ
หรือว่าเป็นหกเก้า
ก็เป็นไปได้
กลับไง
เก้า
ซื้อเผื่อไว้
เออ
เออตามดู
จริงๆแบงค์เคยถูกสุดเท่าไหร่
โอ้เคยถูกมากสุดเหรอครับ
โอ้
ก็เกือบเกือบเกือบห้าแสน
โอ
ซื้อเยอะไหมค้รับทีหนึ่งเวลาเราเลข
เป็นงวดๆไปครับ
ตอนนั้นห้าแสนมันเลขมาจากไหน
เป็นแบบว่าเป็น บางโอกาสเอาเลขมาจากไหนครับผมจำไม่ได้เลยครับจำไม่ได้ด้วยว่าถูกใช่
<laughs> เพราะว่าซื้อทุกงวด
อ่
อืมอ่ะในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้างครับอยากจะไปแจกรางวัลที่หนึ่งให้กับใครไหม
อยากครับอยากไปแจกรางวัลที่หนึ่งให้กับทุกคนเลยโดยเฉพาะแฟนคลับศรรามน้ำเพชรทุกคนนะครับ
เออ
เพราะว่าแบงก์ก็จะได้ไป นำรางวัลที่หนึ่งเนี่ยไปมอบให้กับที่ทางบ้านเลยหรือถ้าโอกาสมันเป็นความบังเอิญที่มันลงตัวครับเราอาจจะได้มามอบรางวัลที่หนึ่งบนเวทีลิเกศรราม
อ่า เออ
โอ้
น้ำเพชรครับ
ว้าวขอให้เป็นกูเว้ย
เราก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นใครใครจะคือ
สาธุ สมุดปรา
เออ
คนแรกที่
สมุดปราการตังปูนะ
จะได้
เออ
อ่ะ
ทำไมอะครับ
บุรีรัมย์คนแรก
อย่างนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเรามีคิวให้ใช่ไหมครับสำหรับน้ำเพชร
นี่
ก็ต้องดูครับต้องดูด้วยว่าวันนั้นแบงค์แสดงที่ไหนเนี่ยก็มีการพูดคุยกับพี่น็อตแล้วครับแต่ถ้า
อ๋อ
ลุ้นเลย
แบงค์ว่างสะดวกไปเนี่ยแบงค์จะรีบไปเลยครับพี่น็อต
ไม่พี่ถามเผื่อพี่ถูกพี่จะจองคิว
เออใช่
อยู่ไกลไหมครับ
ใช่
ไม่ไกลในกรุงเทพกรุงเทพแต่ให้
เออเผื่อจะได้
มันอยู่สมุทรปราการ
ถูกก่อน
เผื่อจะได้เหมาด้วยเออก็สิบหกพฤษภาคมเลย
เอ อ อ่ะฝาก
มาฝาก
ลุ้นกัน
แฟน
งั้นก็ฝากแฟนๆไปด้วยนะครับถ้าหากว่าใครชอบเสี่ยงโชคนะครับฝากลอตเตอรี่พลัสไปด้วยอยากถูกหวยอยากรวยต้องลอตเตอรี่พลัสครับ
ครับ ครับ
อ่า
อ่ะมาถึงเรื่อง
ถัดมาจากเรื่องที่มันใหญ่รองลงมาเมื่อกี้อันนี้มันใหญ่ไปแล้วเรื่องที่ใหญ่รองลงมาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแบงค์เราอยากจะพูดอะไรบ้าง
อ่า
ในส่วนของแบงก์ก่อนเนาะ
ก็อย่างที่ว่านะครับหลายๆคนก็คงจะรอแบงค์เนี่ยออกมาชี้แจง ประเด็นตรงนี้อยู่แล้วนะครับใช่แบงค์ก็ ก็วันนี้ก็ ดีใจนะครับที่ทุกคนเฝ้ารอคอย
อืม
รอแบงค์ออกมาพูด ครับผม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองเพราะว่ามันมีเสียงแตกทั้งสองฝ่าย
มันมีทั้งด้านบวกและ
เออแต่
ด้านบวกและด้าน
ด้านลบ
ตัวแบงค์ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
ลบเข้ามาถึงเรา
คืออย่างอ่ะ ตอนแรกเลยที่เกิดเรื่องพี่ๆสื่อมวลชนก็แบบติดต่อมานะครับอยากให้แบงค์อ่ะชี้แจงในไลฟ์อะไรเงี้ยแต่ว่าแบงค์ไม่ได้ตอบอะไรเลยเพราะว่าแบงค์รู้สึกว่า
เออ อืม
อ่าไม่อยากให้เกิดการตีความหรือเป็นดราม่าที่มันแบบบานปลายคือแบงค์ต้องการที่จะ ขอตอบทีเดียวเลยให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยในมุมของแบงค์มันไม่น่าเป็นประเด็นทางสังคมที่มันจะใหญ่โตขนาดนี้ หรือเกิดการแตกแยกในสังคมนะครับเพราะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือในเรื่องของการทำงาน
ครับ อืม
นะครับในการสื่อสารหรือการจัดการกับความรู้สึกในการทำงาน โดยที่มันสามารถ หารือครับปรึกษาหาทางออกร่วมกันได้โดยที่มันไม่ต้องผ่านโซเชียล
เออ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมามีการพูดคุยกันไหมคะระหว่างตัวแบงค์กับทางน้องลำดงเอง
น้องนุ่นเออ
คือวันนี้แบงค์ขอบอกก่อนเลยนะแบงค์จะขอชี้แจง
อืม
อ่ะในตัวที่
ประเด็นต่างๆในมุมของแบงค์
เออใช่
อือฮึ
อธิบายทุกอย่างในมุมของแบงค์
อืม
ตามข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับแล้วก็ขอพี่ๆทุกคนนะครับไม่พาดพิงหรือถามในเชิงโจมตีใครกัน
เออโอเค เออ
อ่ะอันนั้นแบงค์แบงค์อยากพูดอะไร
อ่าไม่งั้นแบงค์เอาเป็นข้อๆที่เราอยากจะอธิบาย
เออ
อ่ะอ่ะครับ
อ่ะขอพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องเรื่องข้อแรกคือ
ครับ
คนในวงไม่ได้มีการคุยกันมันอะไรยังไงมัน
กับเขา
อ่ะอย่าง
มีปัญหากันจริงไหม
จริงหรือไม่
อย่างประเด็นนี้ครับ
ข้อแรก
อ่า
เออ
ประเด็นแรกเลยละกันที่ว่า ตัวแบงค์นะครับไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัด
จ้ะ อืม
จนต้องลาออก
อืม
นะครับเรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหัน
อืม
มากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ยก็คือทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยทางโซเชียล
ครับ
นะครับแล้วโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันมันมีสาเหตุอะไรสาเหตุที่แท้จริงอะมันคืออะไรนะครับ ทั้งคุณแม่แบงค์แล้วก็ทุกคนในทีมงานทุกคนก็งงกันหมดว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
อืม
ครับและประเด็นต่อมาคือ แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีแล้วก็หลังเวที
มันไม่
ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้วผลงานด้านหน้าเวทีอ่ะมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุดส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานในแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองนะครับและยิ่งตอนนี้หลังเวทีอ่ะมันเปลี่ยนไปคือพอทุกคนออกไปแสดงเข้ามาหลังเวที ก็จะอยู่กับที่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ ไลฟ์ TikTok คุยกับแฟนคลับ
อืม
มันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวทีอ่ะมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆ
น้อยลง
ครับแบงค์พี่ขออนุญาตถามนิดนึงก่อนหน้าเนี้ยมันเคยมีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันหรืออะไรมาก่อน
ครับ
แบบนี้มา
หน้านี้ไหมมันก็เลยเป็นการที่แบบ
ลักษณะนี้
ต่างคนต่างไม่ได้พูดคุยกันหรือเปล่า
เราอะร่วมงานกันมาแปดปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มาแปดปีแล้วเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับแบบเพื่อนอะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง
ครับ
อืม
เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอดก็อยู่กันมาได้จนถึงแปดปี
อืม
จริงๆครับมันจริงๆมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะจะแบบว่าคุยกันไม่ได้และคุยกันไม่รู้เรื่องครับทุกเรื่องมันปรึกษาและมันก็หาทางออกได้หมด
จนมันมาปีนี้แหละใช่ไหมที่ทุกอย่างมันดู
ใช่ก็ก็ก็เพิ่งมา
เปลี่ยนไปจาก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเองพอมันเกิดเหตุการณ์นี้แบงค์กลับไปดูไหมว่ามันเกิดจากเพราะอะไรทั้งที่ร่วมงานกันมาตั้งแปดปี
ถึงตอนนี้ครับ คือมันก็จะมีอ่าอย่างประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น
อืม
เออ
อ่ะคุณต้องคู่จีนที่
นะครับอ่า คือแบงค์กับนุ๊กก็คุยกัน คุยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกเนี่ยที่ผ่านมา
เมษาที่ผ่าน
คุยกันว่าเออเนี่ยรู้นะว่ามีมีด้อมจิ้นแบงค์นุ่นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครเนี่ยก็จะมี
จิน
ด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้ว
อ่า
เราไม่ได้ห้ามครับในการที่มีด้อมจิ้นเนี่ยคือหมายความว่าแฟนคลับเขารักเขาชื่นชอบเราและในการทำด้อมจิ้นทำให้คนมาติดตามมากขึ้นด้วย นะครับเราไม่ได้ห้ามแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญว่า ในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนเนี่ยที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยเนี่ยมีแฟนคลับท่านหนึ่ง
ครับ
มาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์
อืม
มันเป็นการเปรียบเทียบ
อืม
นะครับอ่าแฟนคลับของน้องปอยก็เข้ามาเข้ามาบอกว่าเออให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะอะไรหลังจากนั้นก็โอ้โห
โจมตีกันกระหน่ำ
โจมตีกัน
ก็คือ
นะ
แบบว่า
ต่างฝ่ายต่าง
ใช่แล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
อืม
อ่าแม่ก็เลยแบบมองว่าเอ้ยตรงเนี้ยมัน มันถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาที่มันจะแก้ลำบากนะ
อืม
ก็เลยจะคุยกับนุ่นว่าอ่าคือแบงค์อยากให้นุ่นอ่ะสื่อสารกับแฟนคลับความตั้งใจของเราอ่ะเพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงเนี้ยเราจะให้เกียรติศิลปินให้คุณน่ะไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเองเพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นเป็นแฟนคลับของดำดง
อืม
ทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะว่าเขารักและเขาชื่นชอบแบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นเนี่ยไปสื่อสารเขาหน่อย
ครับ ก็ใน
สื่อสารเราอาจจะไม่รู้หรอกใครเป็นคนทำแต่อย่างน้อยเนี่ย
เออ ก็บอกสักนิดนึง
เดี๋ยวนี้ใช่คุณไปไปแจ้งในด้อมของคุณก็ได้หรือว่าขึ้นไลน์นิดหนึ่งก็ได้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเขาก็รับรู้แล้วยิ่งศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบมาแจ้งด้วยตัวเองเขาต้องยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
แต่แบงค์คุยกับนุ่นด้วยดีคือคำความเข้าใจบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ต่อว่าเลยนะครับ
อ๋อ
เราคุยกันแบบเพื่อนเลยบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบนี้
อ่ะ
ก็เนาะ
แล้วพอแจ้งนุ่นไปแล้วแล้ว
เป็นแบบนี้
feedback กลับมาคือยังไงบ้างครับเขาไปแจ้งแฟนคลับไหม
ก็ยังไม่ได้สรุป
อืม
ยังไม่ได้ได้ข้อสรุปกันเลยว่าจะยังไงนุ่นจะไปจะไปสื่อสารกับแฟนคลับไหมหรือหรือเราจะต้องทำยังไงก็พอมาวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่เจอแล้ว
อืม ครับ
อืม
นุ่นก็ไม่ได้มาแสดงแล้วครับ
เออ
อืมจริงๆพอตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดที่เขาไม่มาเขาได้แจ้งเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึง
ก็เลยยังไม่ได้ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนุ่นส่งข้อความมาหาหาพี่นุ่นที่คนรับงานของคณะครับแชทมา
ค่ะ ว่า
ส่งมาก็วันนี้หนูลาป่วย
อืม
อ่าลาลาป่วยแล้วก็อะไรถอยออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใช่
อ๋อ ขอถอย ในไลน์ใช่ไหมครับก็คือว่าพูดขอถอยแต่ยังไม่ได้บอกว่า
ในไลน์
อันนี้ในไลน์
ออก
ไม่ไม่ใน
ในไลน์
ส่งไลน์มา
ในแชทครับส่งแช
เอาในแชทเลย
ส่งแชท
ทมา ส่งข้อความมายาวมากเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็เนี่ยครับส่งมาซึ่งพอพอพี่เฮนรู้เนี่ยพี่น้ำเพชรครับก็รีบไลน์ไปหาเลยแต่ว่านุ่นไม่ไม่ได้เปิดอ่านอะไร
ครับ
ครับแล้วก็แจ้งผ่านทางพี่นุ่นอย่างเดียวในวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
แต่ แต่กับเรายังไม่มีข้อความใด ๆที่จะติดต่อเลย
ยังไม่มีครับยังไม่มีเลย
ก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังไม่ได้คุยกันครับ
แม่แปลกใจไหมทั้งที่เราก่อนหน้านี้เราค่อนข้างสนิทคุยกันได้ทุกเรื่องเลย แต่ทำไมเขาเลือกที่จะแบบไม่
แปลกใจมากครับแปลกใจมากเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
อืม ครับ
ก็ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ยมันสาเหตุที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันอ่ะเราเคยคุยกันได้ทุกเรื่องและเคยปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราเคยแบบเฮฮาอะไรด้วยกันนะครับ
อืม
อย่างอย่างกรณีของ
ใช่แล้วอยู่ดี
อ่ะ
การเข้าใกล้แล้วมันจะเกิดเป็นดราม่าขึ้นมา จะมีกระแสแบบใครเข้าใกล้นู่นก็จะถูกด่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังไงบ้าง
ๆอ่า อันนี้หลายๆคนก็เห็นครับช่วงแรกๆก็คือช่วงที่นุ่นมีกระแสครับ เข้าใจครับว่าแฟนคลับทุกคนรักและก็หวงและก็ห่วงนุ่นหลายๆคนที่เข้ามาใกล้หลังเวทีครับ
อืม
เข้ามาในไลฟ์อะไรเงี้ยก็โดนดราม่าหมดเลย
อืม
ทุกคนก็
เห็น
ก็เลยต้องระวังตัว
ครับ
ก็ต้องปรับตัว
ทำให้มีการเฟดตัวออกจากนุ่นด้วยไหมประมาณนี้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันครับทุกคนก็ต้องระวังตัวครับ
อ่า
คือเราไม่ได้คิดอะไรเราก็มาไลฟ์กันสนุกสนุกครับแต่บางคนก็ว่า มาเกาะเหรอมาเกาะกระแสเหรอ
อืม
ทำไม หรือแม้แต่การแสดงหน้าเวทีที่เรามีการตีหัว แบงค์เองก็ยังโดนเลย
เออที่
อ๋อ
ทำไมตีแรงจัง
แบบว่าทำรุนแรงไป
อ่ะเราก็ต้องปรับกันไป
อืม
เสียใจไหมแปดปีที่เราต้องเสียเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ไปแบบ
มันเสียใจมากครับมันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนนึงเพื่อนร่วมงานนะครับใช่
ครับ
นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถอ่ะมีความสามารถในในการทำงานอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็พอถึงตอนนี้มันก็ ก็ยังงงอยู่มันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร
ครับ
ติดอะไร
ทำไม
แบบ
แบงค์แบงค์คิดว่าชื่อเสียงมีผลทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไหมครับ
ถึง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวที่แบงก์ก็ได้ออกมาตอบแทนน้องแล้วว่าเรื่องที่น้องไม่ไปงานสายอะไรอย่างเงี้ย
ยัง อ่ะอย่าง
ไม่กลับมาทำงานเนี่ยมันมีส่งผลกับเรื่องนี้ด้วยไหม
มันมันมีประเด็นที่ว่าแบงค์ไม่ดูแล
อืม
ความรู้สึกของนุ่นอะไรเงี้ย
เออ
คือจะถามว่าดูแลเนี่ยแบงค์ต้องถามว่า ต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง
อืม
หนึ่ง อย่างล่าสุดที่มีประเด็นดราม่า
ครับ
ที่นุ่นเจอดราม่าตอบคำถามแฟนคลับ
เออ
แบงค์ก็ให้เข้าเข้าไปให้คำปรึกษา
อืม
ในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้าง สองการดูแลเรื่องภาพลักษณ์เวลาที่นุ่นไม่ได้มาทำการแสดง ทางคณะเราก็ปกป้องและก็รับมือกับความคาดหวังของคณะเจ้าภาพ
อืม อืม
เนี่ยคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอด ครับ
อืม
ไม่งั้นพี่ถามจริงๆพอหลายคนบอกว่าพอน้องมีชื่อเสียงน้องมีงานเยอะน้องก็เลยไม่มีเวลามาให้คณะตรงนี้ไม่มีส่วนไหมหรือว่ายังไง
เขาเปลี่ยน
อ่าอย่างที่บอกครับคนเราอ่ะมีโอกาสมีโอกาสเข้ามาและแบงก์ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะ ก็อยากมีรายได้เพิ่ม ทางเนี้ยแบงก์กับพี่เฮนเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอยู่แล้วในการที่มีงานเข้ามาแบงก์บอกแล้วว่ารับงานนอกได้แต่ขออย่างเดียว
จะให้เสียงาน
อย่ากระทบกับงานลิเก บอกกับทุกๆคนเลยครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแส
อืม
fever เนี่ยหลายๆคนในคณะเนี่ยคือดังมากๆมีงานนอกติดต่อเข้ามาก็ อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันครับรับงานนอกได้ขออย่างเดียวงานหลักงานลิเกเราอย่าให้กระทบ
แบงค์รู้สึกไงบ้างกับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไร
แบงค์
ตัวแบงค์เองก็ออกมาปกป้องเขาทุกๆทุกๆ
มาปกป้องตอบ
ครับ
ครั้งที่มีดราม่าแต่กลับถูกตอบแทนด้วยสิ่ง
เออ
ถามว่าแบงค์รู้สึกอะไรครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของหัวหน้านะครับผู้นำทีมงานศรรามน้ำเพชรอะไรเงี้ย คือชื่อศรรามน้ำเพชรอ่ะกว่าเราจะ มาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็ยี่สิบปีนะครับ มันไม่ได้สร้างขึ้นได้แค่แบบวันสองวัน มันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลย มันคือหน้าที่ครับ มันคือหน้าที่ที่เราจะต้องมาปกป้องลูกน้องในทีมงานนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสตีกลับมาก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วอะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอะเราทำไปเพื่ออะไร และเราทำเพื่อใคร ครับ
แบงค์พี่ขออนุญาตถามเมื่อวานตัวน้องเองได้มีการไป เข้าไปพบคุณแม่เราแล้วก็มีการ
อืมได้กลับลาคุณแม่ดวงแก้ว
คุณแม่เราได้เล่าอะไรให้ฟังมั้ง
ก็ถามคุณแม่อยู่นะครับว่าคุยอะไรบ้าง
อืม
ก็นุ่นก็เข้ามาขอโทษครับ ขอโทษแบบถ้าทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ย แต่แม่แบงก์ก็ก็ ถามกลับไปว่า
เป็นเพราะอะไร
ทำไมไม่เข้ามาคุยกับป้าก่อน
อ่า
ทำไมถึงเลือกที่จะ ไลฟ์ก่อน
ในโซเชียล
เพราะว่าวันนั้นที่นุ่นไลฟ์วันที่หนึ่ง ที่นุ่นแจ้งนะครับ ทุกคนรู้พร้อมกัน พอไลฟ์เสร็จ นุ่นก็โทรมาหาแม่แบงค์ หลังจากไลฟ์แล้ว ผมบอกว่าป้าหนูขอหยุดนะหนูไม่ได้มาเล่นแล้ว วันที่หนึ่งนะครับ
หลังจากที่ไลฟ์สด
ใช่แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ เมื่อวันวันที่สี่นะครับก็เข้ามา
จ้ะ เข้ามา
ในตัวแบงค์เอง
กราบลาอย่างเป็นทางการ
ในตัวแบงค์เองยังคงรอไหมคะตัวแบงค์เองอยากให้เขามาคุยกับแบงค์
คุยกัน
เออแบบมี
บ้างไหม
เออคุยกับเรา
การเคลียร์กันไม่อยากอะไรไหม
ก็อยากรู้นะครับ อยากรู้ อยากรู้ว่า คือเหตุผลนะตอนนี้ที่นุ่นตัดสินใจลาออกเนี่ย เอ้ยมันคือเหตุผลอะไร
อืม
เพราะว่าอย่างที่
อืม
ถ้ามันเป็นเหตุผลจากที่นุ่นไลฟ์เนี่ย มันเป็น
เป็นไปไหม
มันเป็นเรื่องที่เรา หาทางออกร่วมกันได้นะ
สามารถพูดคุยกันได้อืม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 
อืม เพื่อนกันมาแปดปีอ่ะ
อืม
นุ่นก็ต้องรู้จักแบงค์
แบบ
แบงค์ก็รู้จักนุ่นดี
ครับ
ครับผม
หลังจากนี้การแสดงเรื่องของสาวซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเจ้าภาพเขาจ้างเราจะยังไงดี
เออหนูแบงค์วางไว้วางไว้ยังไงบ้าง
เออ
คะ
เหตุการณ์แบบนี้ครับ เราอะเจอกัน
มา
มาบอก
มาบ่อยแล้วนะครับ มันก็ เป็นในเรื่องของ การจัดการการวางแผนนะครับ ศิลปินเราอะมีมีเยอะอยู่แล้วทุกคนนะครับ เราก็สร้างขึ้นมาให้โอกาสเขาแต่ละคนก็ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังอ่า
หาดำดง
กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็ก็ต้องปรึกษากับพี่น้ำเพชรกับคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเจ้าภาพอยากจะชมอ่ะ เราจะให้ใครมารับบทนี้ดี
อ๋อ
ก็ตามความเหมาะสมครับ
แต่ตอนนี้เจ้าภาพไม่ที่มาจำไว้ที่จ้างงานไว้ที่มีเราสองคนทั้งคู่ยังไม่มีใครขอเงินมาจำคืนใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่ไม่มีผลกระทบต่อเรื่อง
การแสดง
ตารางงานแสดงเลยครับความเชื่อใจของเจ้าภาพ
ครับ
อืม
กับทีมงานของเรา แล้วก็ผลงานด้านหน้าเวทีของเราอ่ะยังเชื่อมั่นกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ได้กระทบอะไร
ในวงแบงค์คิดว่าใครจะขึ้นมาเป็นดำดงคนต่อ
จริงๆแล้ว แบงค์เชื่อว่าเป็นได้หมดทุกคนแต่อยู่ที่ว่าใครจะ
อืม
อ่ารับโอกาสตรงเนี้ยอ่าทำออกมาได้ดีที่สุดอย่างเงี้ย
ครับ
แสดงว่าหลังจากนี้
ใช่
ดำดงอาจจะเป็นแบบ
แบงค์ไหมคะอาจจะเป็นแบงค์
ยังไงก็ ยังไงก็ต้องมีดำดง
แบงค์อาจจะเป็นอาจจะเป็นหลายๆคนในวงผลัดเปลี่ยนกันมา
แบงค์แบงค์อาจจะเป็นแบงค์
พวกนี้ศรรามจะเป็นทุกอย่างเลยก็ได้นะ
รับหน้าที่หรือเปล่า เออ
เพราะว่าในวงต้องมีแบงค์อยู่เลยนะ
ใช่ยังไงขอเป็นพระเอกแล้วกันนะครับ
เออ เออหรือว่าอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมา
เออ
อันนี้ก็น่าสนใจครับ
อืม
เออ
ก็ก็ลองแบบผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะว่า เราภาพรวมของเราคือผลงานด้านหน้าภาพรวมอะครับออกมาให้แบบให้คืนนั้นมันดีที่สุดออกมา
perfect
perfect ที่สุดครับ
ครับ
ในวงแอบกลัวการเปรียบเทียบไหมคะแบงค์คนอาจจะมองว่าแบบดำดง
อืมการเปรียบเทียบมันมีอยู่แล้วครับ
เออ
ห้ามได้ <laughs> มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันคือการเปรียบเทียบแต่ว่า
ตามไม่ได้
อย่าเปรียบเทียบเลยเราให้กำลังใจกันดีกว่าเนอะทุกคนต้องการกำลังใจไม่ต้องการการเปรียบเทียบเพราะเราเห็นแล้วตัวอย่างการเปรียบเทียบแบบมันสร้างความแตกแยกมันสร้างรอยร้าวให้กับตัวศิลปินแล้วก็แฟนคลับด้วย
ครับ
อย่างพี่น้องในวงเราล่ะ
ซึ่ง มีโอกาสได้คุยกันไหมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
เขาเออเขาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างไหม
ทีมงานของเราครับ
แบงค์มีเรียกประชุมไหม
ทุกคน
พอหลังจากเกิดเรื่อง
หรือว่ามันต้องมีออกกฎ
ทุกคนใจหายไหมคะ
ทุกคือทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลย
เออ
จากประเด็นตรงนี้ครับเพราะว่า
อืม
เอฟ ซี ไปโจมตี
อ่าน้องปอย
ทุกคนเลย
เออ
ทุกคนก็เสียกำลังใจกันหมดนะครับ
แบงค์พี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างตัวของพี่จิมมี่
ครับ ครับ
ได้มีการไลฟ์
อ่า
เราไปพาดพิงถึงเขา
ครับ
มันสำหรับตัวแบงค์รู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าเขาออกไปขออนุญาตถามออกไปหาเงินออกไปใช้เงินอันเนี้ย
อ่า จากที่คุยกับพี่จิมมี่
เพราะว่ามันสร้างความไม่พอใจกับตัวอีกฝ่าย
ครับแบบ จากที่คุยกับพี่จิมมี่นะครับ
ครับ
ในประเด็นนี้นะ
ครับ
ก็เป็นมุมมองของพี่จิมมี่เพราะว่าพอพี่จิมมี่ได้รู้ว่าอ้าว
อืม
นุ่นขอลาออก ขอลาออก อาจจะเป็นเพราะว่านุ่นน่ะทำงานหนัก
อืม
เพราะว่าช่วง fever ครับนุ่นงานเยอะมากๆงานเยอะทั้งงานนอกแล้วก็ต้องมาแสดงลิเกและแสดงเรื่องสาปซ่อนรักทุกคืนครับ
อ่า
พี่จิมมี่ก็เลยมองว่าหรือว่านุ่นน่ะอยากจะพักงานสักช่วงหนึ่งเพื่อที่จะได้ออกไปใช้ชีวิต
เออ
เออ
ไปรีแลกซ์ อ่า
เป็นเจตนาคำพูดอืม
อ่าใช่ใช่ครับคือมุมมองนั้นครับ
อีกแบบหนึ่ง เออ
แต่มันก็มี
แบงค์คิดว่าความดังที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำให้เกิดเป็นประเด็นณวันนี้ไหม
สำหรับตัวเขา
ความดังโอกาสครับคนเราเวลาโอกาสเข้ามาเงินทองทุกอย่างมันเข้ามาหมด
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าโอกาสถ้าเราจะรับในทุกๆโอกาสมันต้องมีความรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วย
ครับ
ครับ
มันทำให้มันทำให้หลังจากนี้ไปแบงค์จะต้องมีกฎมากขึ้นหรือต้องขอความร่วมมือกับน้องๆในคณะในอนาคตจะได้เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก
เออ เพราะว่า เพราะว่าวงเราเป็นสัญญาใจหมดเลยเออ
สัญญาใจครับ ตั้งแต่ตั้งคณะมาเราไม่ได้มีสัญญาผูกมัดอะไร
ใช
มีคุยกันไหมครับ
่
ทุกคนพอพอถึงในจุดที่แบบ
ว่า
อ่า อิ่มตัวเราอยากจะออกไปเติบโตที่อื่นนะครับเราก็ยินดีให้เขาได้ไปเดินแบบทางที่เขาเลือกเดิน
อืม
อ่ะ
แต่ใน
แต่เคสนี้อยากเปลี่ยนเป็นแบบสัญญาหนังสือไหมคะเอกสารไหมคะ
เออจากจากเคสนี้เลย
ประเด็นแรกเนาะ
ถามว่าอยากมีไหมก็ไม่อยากมีนะครับ
อืมมันเป็นการผูก
เออ
จริงๆมันมันเป็นการผูกมัดนะครับอย่างที่บอกอ่ะ
แล้วมันเป็น
ถ้าเกิดว่า
ที่เป็น
เราเหมือนเราเราเราสุดแล้วกับที่ตรงนี้เหมือนกับคนอยากเปลี่ยนงานนะครับ อยากไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ
เข้ามาคุยที่แบงค์บอก
อยากเติบโต เพราะบางครั้งการที่เขาออกไปจาก หลังเนี้ย บ้านหลังเนี้ยเขาอาจจะไปเติบโตในทางที่เขาอยากจะเลือกเดินอย่างแบบ
อืม
แบบประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ ใช่
แต่หลังจากนี้เหมือนได้ยินว่า ลิเกหลายๆคณะเขาแบบ
ทับทาม
ทาม
ถ้าเหรอครับ
แต่ที่ก่อนหน้านี้แบงค์แบบไม่รู้เรื่องที่แบงค์เคยตอบไปล่าสุดอะเนาะ
ครับครับ ครับ
เออแบงค์ยินดี
ยินดีกับเขาไหม
คือตรงเนี้ยครับ คือไม่ว่านุ่นจะตัดสินใจอะไร เรายินดีหมดเลยเพราะว่าเป็นทางของเขาที่เขาเลือกเดินครับ
ค่ะ
เรายินดีแล้วก็ฝากให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยตาม support และให้กำลังใจนุ่นด้วยแล้วกัน
อ่า
อีกทาง
ครับ
อย่างแฟนคลับบางส่วนก็แบบว่าลุ้นว่าถ้าสมมติจะมีโอกาสนุ่น
ไม่งั้นพี่
กลับม
จะได้กลับมา
เอออยากให้เคลี
า
ไหมอย่างเงี้ย
ยร์ทั้งคู่เคลียร์ใจกัน
แบงค์มองยังไงครับกับเรื่องนี้
แบงค์เปิดไหมเปิดให้เขามาเคลียร์ไหม
อ่าหมายถึงว่ามาเคลียร์ใจเหรอครับ
เออเพื่อจะได้
โอกาสในการกลับมา
อ่า อ่ากลับร่วมงาน
ร่วมร่วมงานในวง
ในการร่วมงานนะครับแบงค์บอกเลยว่าแบงค์ร่วมงานกับนุ่นได้
อืม
นะครับตรงนี้แล้วก็ยืนยันตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว
อืม
และใน part ความ
อ่า อย่างโปรเจกต์หม่อมแม่แก้วปะทะดำดงนะครับ ซึ่งเราก็ plan มาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับแต่ณตอนนี้เมื่อมามาถึงจุดที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังคงดำเนินงานนี้ ต่อไปนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดงานที่เราจะต้องมา
แต่แค่
เคลียร์
นึกว่าเฮ้ยเราจะ
เป็นยังไงต่อ
จะจัดการยังไงต่อไปนะครับ
เออแล้วแค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเลยปะ
ใช่อาจจะมีการปรับเปลี่ยน เพราะว่าอย่างแฟนคลับนุ่นถ้า ไม่สบายใจ ก็เรายินดีรับผิดชอบ สามารถติดต่อกลับมาได้
อืม
ทั้งในเรื่องบัตรกลุ่มปิด หรือว่าที่จองเก้าอี้เอาไว้
อืม
เพราะนอกเหนือจากนี้แล้วอ่ะก็ยังมีแฟนคลับของแบงค์และแฟนคลับศิลปินท่านอื่น ที่เขารอชมงานนี้อยู่
อืม
ครับ ก็ยังคงจัดงานนี้ต่อไปครับ
แสดงว่าการที่ไม่มีตัวละครดำดงนุ่นไม่มีผลกระทบต่อคณะเรา
คือนับ
มัน ไม่มีผลกระทบครับ เพราะว่าอย่างที่แบงค์บอกแหละว่า เราเป็นทีมศรรามน้ำเพชรเนี่ย เราเป็นทีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทุกคนในทีมงานเนี่ย ใครที่โดดเด่น ใครที่มีแฟนคลับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นผลดีต่อคณะของเรา
ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
อีกเรื่อง
มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว การที่ทุกคนมี เอฟ ซี เยอะๆ พอเรามารวมกันเนี่ย มันเป็นครอบครัวศรรามน้ำเพชรอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นครอบครัวใหญ่อะครับ
แล้วที่เขาบอกว่าครอบครัวนี้มันไม่ใช่
อีกไป
safe zone นะคะทางศรรามน้ำเพชรหรือว่าน้องๆในวงรู้สึกหรือว่าคิดยังไงบ้าง
อย่างที่นุ่นบอกว่าอะไรนะที่ทำงานคือ safe zone ใช่ไหมครับ
ที่สู่ของเขาแต่หลังจากนี้ไม่ใช่แล้ว
ในการในการทำงานนะ ในมุมมองของแบงค์นะครับ หลังเวทีอ่ะทุกคนก็ต่างก็มาทำงานเนาะแล้วมันก็หลังเวทีมันมีปัญหามันมีอะไรจุกจิก แบบเยอะมากที่เราจะต้องแก้ปัญหา บางทีก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้านะมันก็บางทีก็ต้องตักเตือนหรือปรับกันไปนะตอนนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งที่ทำงานตรงเนี้ยมันวุ่นวายมาก และแต่ละคนน่ะเราไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยคุณเนี้ย มีอะไรเรื่องราวอะไรในใจบ้าง ใครกำลังทุกข์ใครกำลังเศร้า บางทีเขาก็บอกให้เรารู้ บางทีเขาก็เก็บเอาไว้ใช่ครับแม่ก็เลยมองว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะเป็น safe zone
ตลอด
แบงค์กลัวหรือว่าทำใจไว้บ้างไหมว่าหลังจากที่เราพูดตรงนี้ไปกลัวมันแฟนคลับจะเสียงแตกอีกเรื่องราวมันจะไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย
อืมก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันครับ เพราะว่าแบงค์บอกแล้วว่าวันนี้แบงค์ขอมาชี้แจงในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริงทั้งหมด
อีกเรื่องก็คือ หลังจากนี้นุ่นจะใช้คำว่านุ่นดำดงได้อีกต่อไปหรือไม่
ดำดงไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับ ใช่เราไม่มีลิขสิทธิ์เรา บอกแล้วว่า จนถึงตอนนี้เราก็ไม่เคยคิดที่จะปิดกั้นโอกาสใครเลย ครับผม
ก็แสดงว่า
อยากจะเคลียร์ยังไงบ้างกันหลายๆคนที่เขามองว่าคณะเราเอาแต่เครือญาติ
เอาอะไรนะครับเอาแต่
คณะเราเอาแต่เครือญาติ
อ๋อ ถ้าใครติดตามคณะศรรามน้ำเพชรนะครับ จะรู้เลยว่าปัจจุบันนี้นะครับ คนที่มีชื่อเสียงมี เอฟ ซี เยอะๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ญาติก็มีนะครับ ก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ
ขออีกสักคำถามหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องต้องไปแล้ว
ตลอดการทำงานแปดปีมากับนุ่นเองนุ่นเป็นคนยังไงบ้าง
ครับ ตลอดการทำงาน แปด ปีที่ร่วมงานกับ
นุ่น
นุ่นมานะครับ นุ่นก็เป็นคนที่พอได้รับหน้าที่อะไรเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีครับใช่แล้วก็มีปัญหาอะไรก็พูดคุยตลอดเพื่อนคนหนึ่ง
แบงค์มีอะไร
แล้ววันนี้เพื่อนแบงค์มีอะไรจะ
เออ
ฝากถึงเพื่อนนุ่นไหม
หรือว่า
หรือว่ายังอยากให้เพื่อนนุ่นมาเคลียร์กับเพื่อนแบงค์ไหมหรือว่ายังไงในฐานะเพื่อน
คือณตอนนี้อะครับนุ่นก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ แล้วก็เคารพการตัดสินใจ แล้วก็ทุกคนก็มีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับ หลังจากนี้ก็อยากให้แฟนคลับทุกคนนะครับ ตามให้กำลังใจ support ศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบ เราก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
ครับขอฝากผลงานหน่อยได้ไหมอะ
ฝากฝากฝาก
เออใช่
ขอฝาก
featuring
ขอฝาก fan meet หน่อยนะคะ
เมื่อไหร่นะ
วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับ จัดที่
ที่ไหนครับ
อ่าสยามสแควร์วันนะครับโรงละครเคแบงค์สยามพิฆเนศครับ ก็สามารถ ติดต่อ ซื้อบัตรได้ที่ Ticketmelon นะครับบัตรก็ยังมีอยู่นะครับ อยากให้ทุกคนมามามีความมามี moment ดีๆนะครับมารู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เดือนนี้นะครับฝากติดตามซิงเกิลใหม่ของแบงค์ด้วยครับ ก็ใกล้จะได้ปล่อยแล้ว
แล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
ความพิเศษมันจะเป็นยังไงบ้าง spoil
สักนิดนึง
มีอะไรที่มีอะไรที่เราคิดไหมว่าต้องเซอร์ไพรส์
เห็นเหมือนว่าเรามีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทาบทามคนแบบมาร่วม
อ่าเพลงเหรอเพลงใหม่เหรอ
เออ
ก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ บอกเลยว่าช่วงนี้แบบว่ามีเซอร์ไพรส์บ่อยมากเซอร์ไพรส์เยอะมากนะครับ
เยอะ
เอาไว้ตัวแบงค์เองด้วย
เราก็มาร่วมเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันนะครับ
สิบแปดนี้
แปด
สิบแปดนี้ครับ
กี่รอบ กี่รอบ
สิบแปดนี้รอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียว
มีทุกงานแน่โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวไป insert หน่อย